ท่านสาธุชน ที่เคยได้รับ ทราบข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นของการสร้างพระใหญ่ประจำวัดก็คือพระปางนาคปก โดยคติความเชื่อในเรื่องของ การไม่สร้างพระใหญ่ทับพระประธานองค์เดิมจึงได้มีการจำลองหลวงพ่อโตขึ้นมาหน้าตักกว้างห้าเมตร องค์พระสูงหกเมตร นาคปรกนั้นฐานกว้างแปดเมตร สูงสิบสามเมตรห้าสิบเก้าเซน แต่นี้ท่านพระที่ประดิษฐานเนี่ยเป็นจุดสำคัญ ระยะของแท่นพระสูงขึ้นไปถึงแปดเมตร กว้างสี่เหลี่ยมสิบห้า เมตรคูณสิบห้าเมตร เป็นสถานที่ประดิษฐานพระปางนาคปก และที่น่าอัศจรรย์ว่าการดำริจากการสร้างพูดคุยกันฝ่าจะได้สร้างเนี่ยใช้เวลาถึงสิบเก้าปี ในการทำเรื่องของการสร้างรูปแบบขึ้นมาการหาทุนหาอะไรต่างๆที่จะทำดำเนินการก่อสร้าง จนกระทั่งสะพานภูมิพล ซึ่ง ได้วางศิลาฤกษ์ไว้แล้วก็สร้างจนแล้วเสร็จ มีเสาอยู่ต้นหนึ่ง มีสายที่เป็นสะพานขึงเผอิญมาตรงจังหวะอยู่พอดีด้านหลังขององค์พระประธานพระปางนาคปก ปัจจุบันนี้ โครงสร้างอันดับแรกก็คือเอาเหล็กมาสาน แล้วก็จะใช้ปูนพลาสเตอร์ผสมกับทรายพอกเป็นผิว เป็นผิวเป็นองค์พระองค์พญานาค เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอได้สัตว์ได้ส่วนได้อะไรต่างๆเข้ารูปทรงดีแล้วก็ นำขี้ผึ้ง นะขี้ผึ้งเนี่ยมาประกอบเข้า ประกอบขี้ผึ้งเสร็จเรียบร้อยอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ทำการพอกผิวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะทำการหล่อ การหล่อพระปางนาคปกองค์นี้ ตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าจะหล่อ ในเดือน พฤษภาคม ซึ่งเป็นเดือนอะไร เป็นเดือนแห่งวิสาขบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วเราก็ถือว่าวันวิสาขบูชานั้น พระพุทธเจ้าประสูติในวันนี้ ตรัสรู้ในวันนี้และปรินิพพานในวันนี้ เราก็ใช้ช่วงของวิสาขบูชาจะทำการหล่อ องค์พระปางนาคปก เฉพาะเศียรก่อนเป็นปฐมฤกษ์ จึงเจริญพรให้ทราบว่าในเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นเดือนวิสาขบูชาจะทำการหล่อเป็นครั้งแรก ขอเจริญพร